เปิดเปิดเปิดคลิปเลยเปิดคลิปเลย
สวัสดีครับต้มไก่
ไม่ข่อยนี่หน้าเปิด
ยั่วๆ
ไก่ไก่ตัวนี้มันมาจากไหน
I love chicken ฉันฉันรักไก่
คือหยัง อ่านั่นไก่ตัวนี้มันอกหักเนาะมันตองใจใช่ไหมกระต่ายตองใจ
หนาวแดงเกิน
ขาแม่
ว่าหัวใส่บดขาให้คิด
ไก่มันตอมใจ
มึงขาอยู่ มึงขาอยู่ตารางไหม
เฮ้ยใจเย็น
โอ้ย
ไม่ได้โหดโหดโหดปล่อยมันซะไอ้วะปล่อยมัน
แกเสือก
ฮะ
แกเสือก
เดี๋ยวเราไปรักไก่พญายมาเองไหน
โอ้ยหลักยังไงล่ะ
เมื่อข่อยโทรหามัน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
เสียง
สวัสดีกับบรรยากาศยั่วๆจ้าด้วยนี่
ยืม ยืมคือไอ้นี่
นะ
เนี่ยตายยังกินกันทุกมื้ออยู่
นี่นี่ไอเอาแก้คนแรก
เอาว่าเอาเปิดคลิปว่าตรงแนะนำตัวซื้อว่ายังครับ ซื้อว่ายังไหม
ซื้อว่าแม่มึงหั่นล่ะ
โอเคครับผม
จับมือใส่กูบอก
วันนี้มีกิจกรรมอ้วนอัวกันอยู่ที่รีสอร์ทครับ
มึงก็จะได้กินบอกหลังไฟ
อืมบ่มีเนื้ออ่อย
นี่ใบตองนี่แกใช่นี่
นี่ดิใบไม้นะมันนี่ดิ
ใบไม้น่ะ ใบแห้งๆมันน่ะ
โอ้บ่ได้เมียหรอก
ใบดิบอย่างนั่นเอาใบแห้งๆสักก้อน
เอาไปหยังกันวะเอาไปดิฟได้มั้ย
เอาใบแห้งสักก้อนใบดิบใส่ที่หลัง โอ้ดังไฟก็ได้สวนดังไฟบ่เป็นอีหลีเนาะ
มียายสาเพิ่นมานั่งเป็นผู้กำกับอยู่นี่แล้วสิไล่เพิ่นหนีอะล่ะเพราะว่าสิมีคนมาเล่นนำพอเห็นเพิ่นอยู่โดนบ่ได้
ใบแห้งมันห้องพื้น
อืม
กินแล้วก็น่าเก็บในเด้อ
เออเก็บเก็บเก็บ
ไฟนี่ก็ถอดแน่กูมาแจ้งแล้วกูมายังไฟหลัดสาบอยู่
เอาบรรยากาศยั่วๆนะโอ้แจ็คว่ะ
เรื่องว่าเปลืองไฟเขาเลยว่าจะหลอดตรงนั้น
ชิบหายไม่ว่า น่าจะเสียสโลแกนไหม
ฉี่คุณก็ต้องไปบีบใส่หมอว่า
ชื่อยังครับ
บิวครับ
เป็นในที่สโลแกนแบบประจำใจปะ
อืมบ่มี
ฮะ
บ่มี
บ่มีเนาะ
ตัดแต่ผมค่าลมบ่ได้ตัด
นี
เอ้้
ตรงไหนมันมันสโลแกนตรงไหน
โลกแกนมาลน
โอเคครับ มา มานมอีกหนึ่งคนหนึ่ง
สวัสดีครับ
ชื่อยังครับ
ชื่อเดียครับ
มีสโลแกนเนาะ
ผู้ชายโง่ๆครับ
นี่สโลแกนใครเนี่ยไม่ได้เป็นอาจารย์
อาจารย์ใหม่ครับ
อาจารย์ไอ้ไหมกับผมเหรอ
แม่นครับ
อาจารย์ไหมครับ ผู้ใดอีกอาจารย์ไหม
ผู้ชายโง่ที่รักเธอตลอดเวลาอยู่อะ
แม่นครับ
อืมใครครับแนะนำตัวกัน
สวัสดีครับ
เสื้อว่ายัง
ชื่อจริงเลย
ออยครับ
บ่ได้ยินเอาเสียงชัดๆด้วย
ซื้อออยครับ
เออ มีสโลแกนไหม
บอครับ
ว่ามีมั้ย
พอสาย
หนายังเถื่อนยังยังเถื่อนทุกอย่างอีก ไปเลยใส่มีนั่นนับตัวกัน
โอ้ค่อยจำได้แล้ว รูปรอพอรวย
นี่ครับมา นี่ไอดอลของไอได้นี่นี่ครับ อ่ะ ซื้อหยังแนะนำตัวกัน
ซื้อยะครับ
ซื้อยะ สโลแกนว่าแบบแซวสาวจีบสาวสิ
เมาทั้งวัน
ฮะ
อืมเอาแล้วไป
มีสโลแกนแบบประจำใจปะหึ
อืม
เอาสิไอตั้งให้เอาวะสโลแกน สั้นๆสิตลกกับบ่ตลก นิ่งๆ เงียบๆเด้สโลแกนคบกับพี่ไม่ต้องมีหมอนซ้ำนี่แหละ
จะพูดอะไรนี่
เพราะพี่จะเป็นหมอนให้น้องเองอะนะ
อืม
เวลาเวลานอนหมุนหมอนอยู่ไอ้ถามกัน
มุนนะ
แน่นปะ
มุนผมอยากของ
โลดีได้อ่อย
อืมหนุ่มบ่อยยาไม่ในบรรยากาศยั่วๆของไง
พ่อสาย
ฟังนี่สรุปแล้วยายซ่าได้ไปดังไฟเลยเนี่ย
กูขั้นเขียว
โอ้
เออข้างกัน
โอ้ยนะนี่ท่านอยู่ในสอบกับมี่ให้มันติดเด้อเธอนี่
ไปข้างๆสักก่อนไปติดได้ใช่ไหมไปที่ว่าไหนว่ามัน
ฟอดแม่เอาไว้บรรยากาศอ้วนดัวครับผมที่ เรียบร้อยครับผมสุกเรียบร้อย
คาไว้มึงน่ะ
เอามันแซ่บปะเดียว
ม่วนได้
แต่ว่า
สอนเจ้าได้ไอ้โอ้ยเห็นสอนแล้วไอ้โอเคโอเค
ใส่ปะ อืม